กลิ้งเก็บโยน เศษหินเศษกระเบื้องคอนกรีต ที่อยู่บริเวณก่อสร้างลงในหลุม เพื่อทำเป็นแท่งหินคอนกรีต กว้าง 60-70 เซนติเมตร ลึกหรือหนา 150 เซนติเมตร เป็นฐานของอาคาร ชดเชยเสาเข็ม ที่เกินวิสัยของคนคนเดียวจะตอกได้ จากนี้ก็จะเอาหินคลุกหินผสมคอนกรีตมากลบทับ แล้วเทคอนกรีตทับลงไปอีก 2-3 ชั้นครับ